มาดูค่ะมาดู เรามาดูที่วัดพระนอนนี่ นี่บริเวณนะคะ นอน ว้าว มีสร้างถวายวัดท่าหินโงมด้วย ใหญ่มาก โอ้ อาเซียนด้วย โอ้โห บุตรธิดา พร้อมหลานๆอุทิศให้คุณพ่ออมร คุณแม่ฟ้าเลื่อน ชัยเคน โอ้โห น่ารักมากเลย โอ้โห อาเซียนด้วย ใช่ค่ะ เป็นวัดที่เราจะต้องร่วมกัน เพราะว่าเราจะต้องรักกันทางอาเซียนเลยนะคะ น่ารักมากเลย ความบังเอิญไม่มีในโลกจริงๆนะคะ เพราะว่า เราเป็นคนไทยหัวใจอาเซียนนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ว้าว ชัยภูมิจงเจริญ เชียงรายจงเจริญ แล้วก็อาเซียนจงเจริญ <laughs> แล้วก็ทั่วโลกจงเจริญ <laughs> เราทุกคนในโลกใบนี้ต้องรัก และช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เราจะไม่ยอมให้เกิดสงคราม เพราะว่าใครที่สร้างสงครามแสดงว่ามันต้องเป็นอ่าเป็นศัตรูกับคนทั่วทั้งโลก เพราะว่าเราต้องรักและสามัคคีกัน เพราะว่าการสร้างสงครามคือการสร้างความเสียหาย แล้วก็ทำให้สาธารณูปโภคพื้นฐานของเราเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายไม่ได้เจริญสักทีค่ะ สร้างความลำบากในโลกใครที่มันบ้าสงครามเราต้องจับมันมา แล้วเอาไปอยู่ที่ทุ่นระเบิดให้มันอดข้าวอดน้ำอยู่ตรงนั้น แล้วก็ เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะท้ายที่สุดแล้ว การที่เราได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ได้มีอยู่มีกินไม่มีหนี้มีสินแค่นี้ชีวิตมันมีแค่นี้ค่ะ ความหมายของชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์หนูแก่งกนกอร